นะคะยังอยู่กับแซ่บแจมสดนะคะ
ค่ะ
กับแขกรับเชิญพิเศษของเราคุณสำลี สังวาลย์นะคะ นักมายากลรุ่นเยาว์ที่ก็เติบโตมาจนปัจจุบันนี้นะคะ
อืม
ก็ยังคงรักในการเป็นนักมายากล ถึงแม้จะโดนโกงครั้งแล้วครั้งเล่าหรือว่าโกงครั้งล่าสุดนี่แหละทำให้ชีวิตมันพลิก
อืม
ชีวิตผมแบบ
ผัน
ไม่รู้จะร้องยังไงแล้วอะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องเศร้าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพ
จริงๆครับ ผมไม่รู้จะร้องยังไง
ค่ะ
อะภาพตอนที่เขาแบบอยู่กับคณะอาจารย์พ่อคุณพ่อใช่ไหมฟิลิป
อาจารย์ฟิลิป ปาฟิลิป
ขอดูหน่อยได้ไหมคะสมัยที่นี่ไง
เออ
นี่
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้รู้สึกว่าจี้เส้นคอนเสิร์ต
ว้าย อายุเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณ9ไหม9หรือ10นี่แหละ
อ๋
เออ
9หรือ10นะ
อ
เด็กมากแล้วคือด้วยความเป็นเด็กของเขา
อะฮะ อ๋อ
ตอนนี้
แล้วเขาก็โชว์มายากลอย่าง
นึกว่าเป็นคลิปเป็นรูปเหรอ
เป็นรูปครับ
เงี้ย
อ๋อเป็นรูปเรานึกว่าเป็นคลิป
คือเมื่อก่อนเนี้ยมายากลเขาไม่ค่อยฮิตเลยนะแต่พอสำลีมา
อ้าว
อันนี้เป็นจี้เส้นคอนเสิร์ตนะถ้าหนูจำไม่ผิด
โชว์เนี่ยเด็ก
เมื่อกี้
จี้เส้น
เออ
พี่บอกว่ามียูทูบด้วยถ้าคนอยากเข้าไปดูในยูทูบอะไรดีอะ
ใช่ครับ
ดูยังไง
search ว่าอะไรดี
ก็
ดูยังไง
บ้างคะ
พิมพ์ว่าสำลีมายากลก็ได้
สำลีมายากลขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับ รายการต่างๆที่สำลีเคยไปออก
เออนะคะ
พี่ๆนักข่าวก็ไปลงไว้
อา อาอะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะเนี่ยให้ดู
อ๋ออันนี้
อันนี้
ภาพ
นี่สี่ทุ่มสแควร์เปล่า
ไม่ใช่นี่ที่นี่มีเพื่อนพี่นิดอรพันธ์
อา อาๆๆนี่มีเพื่อนคืออะไรอะ
ที่นี่มีเพื่อนช่อง7
โอ้โฮนานมาก
ช่องเจ็ดโอ้
เนี่ยหนูไปออกแขกรับเชิญมา 2-3 รอบ
โอ๊ยนานมาก
เออ มีอีกไหมมีอีกไหมมาดูซิ
ที่นี่มีเพื่อนนาน
ไม่
ตอนเด็กๆเหมือนลูกสาวเลย
อ่ะ นะ เออจริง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 
มาก
ครับผม
เออ
นะ
ครั้งนี้หนูเจ็บใจที่สุดเลยคือ สัญญาตัวนี้ สัญญาปลอม
คืออย่างงี้พี่หนูกำลังวิเคราะห์ว่าอะไรรู้เปล่าสิ่งที่เขาพูดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลย เขาอะหลอกให้พี่เนี่ยหวังอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปลงทุนอันนู้นอันนี้เออให้เขาไง
เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำกับหนูอยู่เนี่ยเพราะอะไรคุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
หนูจะบอกอะไรให้นะพี่คนอย่างนี้ในสังคมมีเยอะมาก ทีนี้เนี่ยมันกลับมาตรงนี้พี่หนูต้องขออนุญาตพูดว่าถามพี่ว่าทำไมเราถึงไว้ใจคนง่าย อันนี้คือไอ้คนอย่างนั้นน่ะเยอะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยคือว่าเราต้องถามว่าการที่เราไว้ใจคนง่ายเป็นเพราะว่าเรามองโลกในแง่ดีมากเกินไปใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นด้วยนี่ไง
หนูจะพยายามจะมองโลก บวกไว้ตลอด
อืม
ถึงชีวิตเรามันจะเป็นยังไงเรามองคิด คือบอกกับแฟนถ้าเราคิดดีมันก็จะได้ดีคิดอย่างนี้ตลอดกันเลย
อืม
บอกแฟนตลอด
อืม
แต่สุดท้ายแล้วการคิดดีมันกลับมาทำร้ายเราเนี่ย
นี่ ครับผมหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าคุณพี่รู้ไหมว่าคุณพี่ทำหนูเนี่ย คุณพี่รู้ไหมผลกระทบชีวิตหนูเนี่ย พังยับเลยอะ
อืม
ความหวังที่สร้างมาเนี่ยหนูไม่อยากจะร้องไห้หนูร้องไห้กับแฟนเนี่ย
ไม่รู้กี่พันรอบแล้วอืม
ไม่รู้กี่รอบ
เนาะ
พี่รู้ไหมว่าทำเนี่ย ทำให้คนเข้าใจผิดประชาชนเข้าใจผิดว่าสำลีมี77จังหวัดสำลีมีงานสำลีมีโรงเรียนปรากฏมันไม่มีอะไรเลย พี่ทำไปเพื่ออะไร
เออพอเขาคิดว่าเรามีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เออไม่เป็นไรไปช่วยคนอื่น
ไม่
ไม่ได้ดู
คือหนูวิเคราะห์นะว่าเขาอะตั้งใจให้พี่สำลีอะเป็นกระบอกเสียงเพื่อไปออกวูดดี้ถูกไหมเพื่อที่ให้เขาไปหากินของเขาเองแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้มี
โรงเรียนเขานะ
connection ขนาดนั้นไงคือเขาก็พูดเยอะไง
เดี๋ยว
พูดเยอะเสร็จปุ๊บจริงๆไม่มีอะไรเลยไง
อ่ะอันนั้นคือ
อะไรงี้เปล่า
คนคนหนึ่งที่พูดไปเรื่อยโดยที่ไม่รับผิดชอบชีวิตของ
อืมถูกต้อง
คือ
คน
พูดไปเรื่อยอะ
ตอนแรกอ่ะคนคนนี้เขาไม่เข้ามาในชีวิตหนูอ่ะ
คนอื่น
มีแต่คนโทรมาหาหนูดูย้อน YouTube
อืม
มีคนโอนมาช่วยลูก
อา
มีเงินเลี้ยงครอบครัวไปเรื่อยๆมี
อืม
อืม
งานเข้ามามั่งป่าปลาย
อืม
อืม
พอคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไปออกรายการมันไม่มีคนเข้าใจผิดหมดเลยเนี่ยสิ่งนี้สิ่งที่หนูต้องการว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
เออ
จากที่หนี้สินหลุดแล้วหมดแล้ว
กลับมาเป็นหนี้ใหม่
กลับมาเป็นหนี้อีกกลับมายืมนู่นยืมนี่อีกทำไปเพื่ออะไร
นะ อ่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยที่คุณสำลีออกมาออกรายการก็เพื่อจะบอกว่าเงินที่คุณผู้ชมอาจจะมีหลายท่านที่ดูอยู่แล้วเคยช่วยเหลือเขาไม่ได้นำไปใช้สุรุ่ยสุร่ายแต่ที่เขากลับมาเป็นหนี้อีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่านี่แหละมันเป็นเพราะความเข้าใจผิดโดยการให้ความหวังของคนคนหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ถูกต้องใช่เขา
ผม
นะคะ
ไว้ใจอะคือเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีคือไว้ใจไม่คิดว่าใครจะทำร้ายกันไง
ก็เลยเอาเงินเก็บตรงเนี้ยเอาไปลงทุนเพื่อคิดว่า
อา เออไปลงทุนให้คนนั้นเฉยเลย
กา
ลงทุนกับพวก
อืม
รให้ความหวัง
อุปกรณ์
การให้ความหวังนะพี่อย่าผมฝากด้วยนะครับถ้าใครอยากจะโทรมาให้กำลังใจหนูโทรได้
อืม
อืม
หวังดีกับหนูหนูรับฟังทุกอย่าง
อืม อืม
อืม
พี่ ทำได้หมดแต่อย่าหลอกหนูอย่าให้ความหวังหนูอย่าให้หนูต้องเป็นอย่างนี้
อืม คือมีงานก็คือมีจ้างอย่ามาบอกว่ามีแล้วไม่มี
อย่าหลอกครับอย่าหลอก
เออเออ
ไม่เอา
ขอร้องเลย
เออ
เออ
หนูขี้เกียจมานับหนึ่งขี้เกียจมาทะเลาะกับ
เฮ้ยมันเหนื่อยนะเออ
แฟน
เออเออ
อันนี้เข้าใจ
จะเลิกกันนะพี่เชื่อไหมฮะที่หนูเล่าให้ฟังหนูนั่งต่อหน้าพระพิฆเนศแล้วร้องห่มร้องไห้ ว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ชีวิตทำไมเป็นอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวหนูทำอย่างนี้ทุกวันสวดมนต์เช้าเย็นสวดมนต์ต่อหน้าพระพิฆเนศกระซิบร้องห่มร้องไห้ทำอย่างนั้นนะ
อือฮึ
จนไม่รู้จะทำไง
อืม แล้วปัจจุบันนี้อ่ะ ที่บ้านมีรายได้จากตรงไหนบ้าง
รายได้นะครับ <coughs> ก็จากยืมนี่แหละครับยืมลูกค้ายืมแขกยืมนอกระบบก็มาหมุน ทำอย่างเงี้ย
หมุนทำอะไรคะที่บ้าน
ก็ ถ้าขายก็ขายลูกชิ้นทอด
อืม
อืม
นะครับขายน้ำอัดลมขายอะไรใช่ครับแต่
ที่กบินทร์ถูกไหมคะ
อืม
ตอนนี้ไม่ได้ขายเพราะเราไม่มีเงิน ขายของชำมันต้องมีเงินเข้านะครับ
มันต้องมีเงินซื้อของเข้ามาตุน
ใช่
อืม
ไม่ใช่น้อยๆครับและ
อืม
อืม
ตู้แช่ก็โดนยึดไปทีละอย่างสองอย่างสามอย่างยึดไป
ก็คือที่บ้านหลักๆตอนนี้คือร้านขายของชำแต่มันก็ต้องใช้ทุนในการขายเพราะฉะนั้นมันก็บางวันก็ขายบ้างบางวันก็ไม่มีอะไรจะขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของงานโชว์
ไม่เข้าเลยคนนี้เข้ามาในชีวิตไม่มีใครโทรมาเลยเพราะประชาชนเข้าใจผิดว่าสำลีมีงาน77จังหวัดนะ
คือเขานึกว่าเรามีอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยไม่จ้าง
มีแล้ว
งานยุ่งมากงานยุ่งทั้งโรงเรียน
งานยุ่งเขาก็ไม่กล้า
เออ
ทั้งอะไรไม่มีทางจับหาตัวได้อีกแล้ว
แต่วันนี้บอกกันตรงนี้ตรงๆเลยว่างไหม
เออ
ว่างครับไปได้หมด
ว่าง
<laughs>
เพราะว่าไอ้คนนั้นน่ะมันพูดอะไรไม่รู้
ก็ หนูก็ฝากด้วยครับ
เออ
ที่หนูกลับมาครั้งนี้นะครับที่จริงๆแล้วอ่ะมันความบังเอิญหมดเลยนะครับ ขอบคุณพี่แตนราตรีวิทยวัฒน์
อืมค่ะ
นะครับพี่แตนน่ารักมากเลย
ค่ะ
หนูกับพี่เขาคุยกันอยู่ตลอดวันนั้นหนูโทรไประบายร้องไห้หนูจะคิดสั้นหนูจะอะไรหลายอย่างพี่แตนบอกน้องใจเย็นทุกอย่างมีทางออก
อืม
อย่าคิดสั้นอย่าเลิกกับแฟนเราต้องดูแลลูกพี่แตนให้กำลังใจหนู หนูก็ตั้งสติ เสร็จแล้วพี่แตนหนูก็พี่แตนมีอะไรก็ฝาก พี่แตนเขาไปออกรายการ True for You เสร็จแล้วก็เล่าเรื่องหนูให้ฟังตอนนี้สำลีมันลำบากมันแย่
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วก็รายการก็ติดต่อมาพี่เอกกี้นะครับ
อือฮึ
ค่ะนะ
นั่นแหละก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานหนูไปอ่านในกระทู้ อย่าว่าหนูเลยชีวิตหนูลำบากอยู่แล้วอย่าว่าหนู
อืม
นะครับ ใครจะเขียนอะไรใครคิดอะไรได้หมดแต่
อืม
กรุณาพิมพ์อะไรนะครับอย่า คนไปอ่านแล้วมันสะท้อนมัน
อย่าไปอ่านเลยพี่
อืม
ยิ่งเราเจ็บ
ให้
เข้าใจ
อยู่แล้วนะครับ
กำลังใจนะคะทุกคนก็ต้องการให้กำลังใจทุกคนมีช่วงเวลาที่พลาดกันได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้พลาดเราเห็นคนอื่นพลาดอย่าไปซ้ำเติม
อืม
ช่วยเขาดีกว่าเพราะว่าวันหนึ่ง
ใช่ช่วยกันดีกว่า
เขาบอก
คนที่พลาดอาจจะเป็นตัวเราก็ได้
ในกระทู้เขาบอกว่าทำไมสำลี มีอะไรลึกๆทำไมไม่เอาความเขา ผมถามหน่อย ผมเอาความเขาแล้วผมสู้เขาได้ไหมถ้าสู้บนศาลจริงๆไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมช่วยเลยถูกไหมครับ
ต้องจ่ายตังค์อีก โอ๊ย อืม
ถ้า
อ๋อ
รับปากหนูมาใครก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยหนู
เออ
อืม
หนูฟ้องเขาแน่
เออ
อืม
ผมเอาถึงที่สุด
เออ
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เขามีหัวอกการเป็นพ่อหนูเป็นพ่อคนแล้วเขาก็มีลูก
อืมอืม อืม
สิ่งนี้ที่หนูยึดและหนูไต่ตองคิดเขามีลูก
ดูสิ
ถ้าเขาติดคุกขึ้นมาแล้วลูกกับเมียเขาอยู่ยังไง
เนี่ยคือเนี่ยคือพี่
เออ
เข้าใจไหมครับ
มองโลกในแง่ดีไง
เออ อ่ะอย่าไปจองเวรกันในเมื่อมันผ่านไปแล้วแล้วไปแล้วอนาคตข้างหน้าที่จะเดินต่อไปตรงนี้ก็คือคุณสำลีก็จะพยายามร้านของชำที่มีอยู่จะพยายามทำเต็มที่แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหา
เออ แบบอืม อืม อืม ค่ะ จ้างงานเนาะ อืม
ก็คือเรื่องของหนี้สินที่ยืมมาแล้วมันก็ต้องมีดอกเบี้ยเพิ่มพูนนะคะ
อืม
อย่างหนึ่งวันนี้คุณสำลีไม่ได้มาแบมือขอเงินหรือขอเงินบริจาคจากใครแต่อยากให้ทุกคนให้โอกาสในการทำงาน
ใช่ อา ถูกต้อง ใช่
นะ
ครับผม
นะคะถ้ามีงานจ้างมีอะไรทั่วประเทศ
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมถ้าใครอยากจะนะฮะติดต่อ
ได้เลย
ค่ะ
งานก็
ค่ะ
อืม เบอร์ขึ้นตรงนี้เลย
084-464-4072 นะครับ
ค่ะ
มีช่องทางอื่นบ้างไหมพี่
ก็เฟซหนูก็ได้นะครับเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรคะ?
สำลี สังวาลย์ภาษาไทยเลยครับ
นี
ค่ะนี่เฟซบุ๊ก
ชื่อห่นูเลย
สำลีสังวาลย์นะคะ
นะคะ
เข้าไปให้กำลังใจกันได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยคุณสำลีมาพร้อมทั้งมีกำลังใจจากครอบครัวมาด้วย ทั้งภรรยา
ใช่ มาครบเลย
แล้วก็ลูกอีก2คน ซึ่ง
อืม
เขาก็พยายามที่จะมาให้กำลังใจนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนาะเห็นเขาแล้ววันนี้นะคะ ให้กำลังใจกันด้วย
อืม
มองหน้าเขาวันนี้ไม่ได้เห็นแต่หน้าเขาคนเดียวนะคะ ให้นึกไปถึงครอบครัว
ถูกต้อง
ที่กำลังรอโอกาสจากทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็เป็นคนไทยนะคะ เราต้องไม่ทิ้งกัน นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่สำลีมากเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ะ
สู้ๆค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ชีวิตคนมันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะมีช่วงลงดิ่งไปถึงสุด พอมันสุดไม่มีที่จะลงอีกแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
คือหนูอ่ะมัน
ถูก
ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเป็นเรื่องเป็นราวถูกไหมครับไม่มีสังกัดไม่มีอะไรแต่ถ้า ตอนนี้หนูยังมีชีวิตอยู่นะ
อืม
หนูจะพูดอย่างนี้ตลอดเลยหนูยังมีชีวิตอยู่จ้างหนูเล่นละครอะไรทำอะไรหนูได้ทำได้หมด
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะภายภาคหน้าลูกเต้าจะได้ไม่ลำบากเหมือนเราที่เราเคยเป็นมาก่อน
ค่ะ
หนูจะพูดกับแฟนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อือฮึ
สอนลูกอย่างเงี้ยครับ
ทุกงานนะคะ
อา
ผู้จัดทุกช่องรับหมด
ค่ะ
พิธีกรเชิญเลยนะคะงานแสดงจะเป็นเอ็กซ์ตร้าตัว
ช่วยกัน อืมค่ะนะคะ
3 4 5 เชิญได้
อะไรบทอะไรได้หมดครับ
ได้หมด
<chuckles>
นะคะ ขอให้ช่วยกันค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะ เราเปิดสายนะคะ เดี๋ยวโทรมาคุยกันได้เลยนะคะ กับช่วงสายแซ่บนะคะ 02 ค่ะ 328 3438 ถึง 9 ค่ะ